เจอบนเขาอ่ะ มันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นชั้นเป็นชั้นอ่ะเนี่ย ไม่รู้หินอะไร แปลกๆ ถ้าใครรู้บอกผมด้วยนะ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ผมไม่เคยเห็น แต่นี่ผมเคยมาแล้วก็ช่วงตี 3 ตี 4ผมเคยนอนฝันนะ ว่าเป็นพ่อปู่เขาเลยมาบอกว่านี่เป็นเขาแก้ว อันนี้เรื่องจริง เรื่องจริงเลยอะ แต่ก้อนหินเนี่ย มันเป็นชั้นๆนะ เนี่ยเป็นชั้นๆนะ นี่เป็นชั้นชั้นชั้นเลยอะ เนี่ย ผมลองกระเทาะดูตัวนี้มันจะเนียนๆนะเป็นเนียนๆเป็น ชั้นชั้นแล้วก็ชั้น แล้วก็เป็นชั้นๆใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ทีนี้ครับสวัสดีครับ